แคปชั่นคำคมสอนใจ คำคมความคิดตอนที่ 17 ถ้าวันนี้มันท้อจนน้ำตาไหล ก็จงลุกขึ้นปาดน้ำตาทิ้งไป แล้วบอกตัวเองว่าต้องเข้มแข็ง คนร้อยคนมองคุณไม่เหมือนกัน เพราะฉะนั้นอย่าไปคิดมาก ถ้ามีบางคนตัดสินคนเพียงเพราะเขายังไม่รู้จักคนดีพอ ถ้าวันนี้เราทำดีที่สุดแล้ว จะไปแคร์ทำไมกับอดีต จะไปกลัวทำไมกับอนาคตที่มันยังมาไม่ถึง ทำดีกับคนที่ไม่เคยเห็นค่า ต่อให้เราทำถึงชาติหน้า มันก็ไม่ว่าเราดี หวังพึ่งคนอื่นก็อาจพึ่งได้เป็นบางครั้ง แต่การพึ่งตนเองไม่ต้องเกรงใจใคร จำไว้นะ มือที่ยื่นมาช่วยเราในยามลำบาก อย่าเนรคุณ ในสังคมที่ปะปนด้วยหน้ากาก มือถือสาก ปากนี้ยิ่งกว่างูเห่า มักเห็นแค่ความผิดพลาดในตัวเรา ส่วนตัวเขาเลวยิ่งกว่ายังว่าดี ผลประโยชน์ลงตัว ถึงชั่วก็ว่าดี ผลประโยชน์ไม่มี ถึงดีก็ว่าชั่ว ผลประโยชน์เข้าตัว ทำชั่วได้ทันที ขัดผลประโยชน์ดูสิ ไม่มีดี มีแต่ชั่ว ร้อยพ่อพันแม่ให้มานั่งแคร์คงไม่ไหว เป็นตัวของตัวเอง ไม่ต้องเกรงใจใคร ไม่ผิดศีลธรรม ไม่เดือดร้อนใคร ทำไปเลย อย่าแคร์คนอื่นมากกว่าครอบครัว อย่าตามแต่ใจตัวจนลืมว่าครอบครัวก็สำคัญ เมื่ออายุมากขึ้น สิ่งที่ต้องเพิ่มคือเหตุผล สิ่งที่จะต้องลดคืออารมณ์ จงให้เกียรติคนที่ให้เกียรติเรา แคร์คนที่แคร์เรา นอกนั้นอย่าไปใส่ใจ อวดเก่งคือสันดานคนโง่ ชอบโชว์คือสันดานคนสร้างปมเด่น อิจฉา นินทา คือสันดานคนทำอะไรไม่เป็น เห็นแก่ตัวคือสันดานของคนที่น่ากลัวยิ่งกว่าสัตว์อะไร คำพูดของคนอื่นไม่ได้ชี้วัดอนาคตของเรา การกระทำเราต่างหากที่ตัดสินชีวิตเราเอง บางครั้งท้อจนอยากจะยอมแพ้ บางครั้งแย่จนอยากจะหนีหาย บางครั้งเจ็บจนแทบอยากจะตาย แต่สุดท้ายเราต้องอยู่ได้ด้วยตัวเอง คนที่ตำหนิคุณต่อหน้ายังน่าคบหากว่าคนที่แอบนินทาคุณลับหลัง หมาที่วิ่งมากัดตรงหน้ายังพอป้องกันได้ ที่อันตรายคือหมาลอบกัด อดทนไม่ได้แปลว่าทนไหว ไม่ได้เป็นไร ไม่ได้แปลว่าทนได้ ไม่พูดใช่ว่าไม่อยากโวยวาย แต่แค่อยากให้รู้ว่า ฉันใจเย็นพอที่จะควบคุมสติตัวเอง พายุไม่ได้พัดมาเพื่อทำลายทางเดินเสมอไป บางลูกอาจพัดมาเพื่อเคลียร์ทางเดินของเราให้ดีกว่าเดิม ชีวิตที่มีความสุขคือชีวิตที่ไม่ต้องรอใคร ไม่ต้องวิ่งหนีอะไร และไม่ได้วิ่งตามใคร ชีวิตที่ได้ทำได้เดินในเส้นทางของตัวเอง ต้นไม้ที่แล้งตายประโยชน์มีมากมายกว่าคนแล้งน้ำใจ ธาตุแท้ของคนไม่จริงใจ มักแสดงออกมาในยามที่เราหมดผลประโยชน์ แคร์คนมากก็ไม่ไหว ใส่ใจมากก็ไม่ดี เกรงใจมากก็ลำบาก เมตตามากก็เดือดร้อน ทุกอย่างพอดีถึงจะดี ใครที่กำลังเหนื่อยและท้อแท้ใจ เราขอเป็นกำลังใจให้นะ ก็ขอให้ทุกคนมีความสุขค่ะ และพบกันใหม่ในคลิปหน้านะคะ สู้ๆ สวัสดีค่ะ